สมัยก่อนถ้าแพงอย่างนี้เข้ามาต่อคิวมาขายทองนะเดี๋ยวนี้ต่อคิวมาซื้อทองนะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนกับทองแล้วก่อนมันตื่นทองไปทั่วโลกเลย
อืม ค่ะ ตั้งแต่อยู่ในวงการนี้มา80กว่าปีเนี่ยคุณจิติเคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้ไหมคะ
ไม่เคยฮะในชีวิตนะยังไม่เคยเห็นมาอย่างนี้แล้วก็ขึ้น
ที่เล่าให้เราฟัง อืม
แรงขนาดนี้แล้วก็ขึ้นยาวขนาดนี้ไม่เคยลงมาปรับผังไม่เคยเห็นนะครับแต่เที่ยวนี้มันรวมทั้งสงครามการค้าเรื่องภาษีเรื่องอะไรต่างๆเลยทำให้มันแรงขึ้นมาแต่มันแรงกว่าที่คาดคิด กะว่า 3,800 ตอนนี้ไป 4,000 กว่าแล้วตอนนี้หลายสำนักต่างประเทศบอกว่า 4,900 เหรียญ นะ 4,900 เหรียญก็ถ้าเหตุการณ์อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผมว่าปีหน้าน่าจะเห็นนะครับ
อืม อืม
มันจะไม่เวอร์เกินไปแล้ว
เรียนถามคุณจิติว่าทองที่ขึ้นมาที่คุณจิติบอกว่าตั้งแต่กันยายนมาเนี่ยขึ้นแล้วยังไม่เคยปรับแบบใหญ่ๆเลยแรงๆอะมีคนเอามาขายบ้างไหมหรือว่าซื้ออย่างเดียวไม่ขาย
ดีฮะก็ถึงมันแปลกทั้งหลายอย่างที่ขึ้นมาแรงแล้วก็ลงล่าเขาสวนทางมันเทนี้ไปด้วยกัน แล้วก็ปกติทุกครั้งนะครับขึ้นมาเยอะอย่างนี้นะผมว่าต่อคิวมาขายทองเยอะๆเลยเหมือนกับสมัยก่อนนะ แต่นี้ราคาทองขึ้นมายิ่งขึ้นยิ่งมีคนซื้อนะครับมาต่อคิวมาซื้อทองซึ่งภาพอย่างนี้ตั้งแต่โควิดมาไม่เคยเห็นเลยนะครับว่าเข้าคิวซื้อทองขายทองไม่มีนะครับมีแต่ช่วงนี้มีเข้าคิวมาซื้อทองไม่ใช่มาขายทองนะครับ จนเวลานี้ทองคำในตลาดโลกก็ขาดตลาดนะครับ ปกติสมัยก่อนเราทองคำสั่งมาวันรุ่งขึ้นก็มาแล้ว แต่ช่วงนี้ส่งมาบางทีบางสำนักบางบริษัท อาจจะ4 วัน 5 วันอาจจะอาทิตย์หนึ่งนะครับเพราะว่าช้ามาก ที่ว่า มันขาดตลาดด้วยนะครับ
อืม หมายถึงว่ามันมีแต่คนซื้อแล้วก็เอาไปเก็บไม่ยอมขายออกมา
ไม่ยอมขาย
ทองมันก็เลยต้องใช่ไหมคะมันก็เลยขาดตลาด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อปกติเราสั่งซื้อต่างประเทศเนี่ยกี่วันนะคะที่จะได้
ปกติสั่งแล้ววันรุ่งขึ้นก็มานะครับ
อ๋อ แต่ตอนนี้คือล่าเป็นอาทิตย์
ครับมันเร็ว บางที 4-5 วันบางทีต้องเป็นอาทิตย์หนึ่งนะครับ
โอ้โฮ
ซึ่งอย่างนี้มันก็ทำให้มันทองคำมันขาดแคลน
ค่ะ
ภายในประเทศก็เหมือนกันนะทองแท่งผลิตไม่ทันนะ
ค่ะ
ต้องสั่งจองนะครับ
อ้อ ค่ะ ผลิตไม่ทันเลยเหรอคะตอนนี้
ใช่ครับซึ่งมัน
อืม
ผิดปกตินะฮะที่มันไม่เคยเห็นภาพอย่างนี้มานานแล้วนะครับ
อืม อืมค่ะแล้วมันมีผลกระทบอะไรกับราคาไหมคะ
ก็ไม่มีนะ
ราคามันก็จะยิ่งแรงขึ้นค่ะ
บางทีก็คนที่นักลงทุนซื้อละบางทีอาจจะต้องรอนะครับ
ค่ะคุณจิติคะแล้วถ้าอย่างงี้เนี่ย การขาดแคลนทองไปเรื่อยมันจะมีผลกระทบอะไรกับคนที่เขาซื้อไหมคะพอเขาซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเพราะว่าอย่างมีบางเจ้า
ไม่มี
เหรอคะเราเห็นอย่างเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วอันนี้มีของฮั่วเซ่งเฮงนะคะเขาบอกว่าเขาขอให้
ครับ ครับ
มีการรับทองที่สั่งซื้อเนี่ยก็คือเลทออกไปไม่สามารถรับทองได้ภายใน10วันนี่ไงที่เขาบอก
ใช่ครับก็ไม่ผลิตไม่ทันนะครับ
ทำไมการหาทองเนี่ย
เพราะว่าทองแท่งมัน
อ๋อ ก็คือตอนนี้เป็นเจ้า
เอา เอา เอาทองต่างประเทศ1กิโลมาแปรสภาพเป็น 96.5% แล้วก็ไป ปั๊มเป็นแท่งออกมาชิ้นเล็กๆนะครับมันก็เสียเวลานะครับถ้าคนมาซื้อเยอะๆมันก็ผลิตไม่ทัน นะครับ
อืมค่ะ
อืม
คุณจิตติตั้งแต่อยู่ทองคำมา
ของผมคิดว่าเห็นก็ไม่ทันเหมือนกัน <chuckles> ใครมาซื้อถ้าซื้อเยอะๆบอกว่าบางทีต้องรอ3-4วัน
อ๋อฮั่วเฮงก็ไม่ทัน
นะครับ
อืมค่ะ
ถ้าน้อยๆอะโอเคมีถ้าเยอะๆต้องรอ3-4วันเพราะว่าผลิตไม่ทันเหมือนกัน อืม
ค่ะ แล้วตอนนี้ราคาทองมันสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆบาทหนึ่งโอ้โฮตอนนี้มันต้องใช้เงินแบบ63,000แล้วใช่ไหมคะบาทหนึ่ง ก็ยังมีคนมาซื้อเรื่อยๆ67,000อ๋อขออภัยขออภัยค่ะ67,000ก็ยังมีคนมาซื้ออยู่เรื่อยๆ
ตอนนี้ 67,000 กว่านะครับ 67,000 ใช่ครับ ซึ่งมันไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยแพงอย่างนี้สมัยก่อนถ้าแพงอย่างนี้เข้ามาต่อคิวมาขายทองเนี่ยเดี๋ยวนี้ต่อคิวมาซื้อทองนะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนกับทองแล้วก่อนมันตื่นทองไปทั่วโลกเลยทำให้ทองคำต่างประเทศที่นำเข้ามาก็ดีแลไปเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สั่งแล้วไม่ได้ทันทีนะครับ
อืม อืมโอ้อาการนี้เราจะบอกว่าตื่นทองได้ไหมคะ
น่าจะได้นะครับ <chuckles> ซึ่งไม่เค
ใช่ไหมคะตั้ง
ยเห็นมีสภาพอย่างนี้มานานแล้วนะครับ
อ๋อคุณจิติอยู่ในวงการนี้มานานเนี่ยเกิน50ปีอะ
70 ปีแล้วครับ
เดาๆอันนั้นน่าจะ ค่ะ60 ปีนะคะ
ผม 70ปีครับ
โอเค
ตั้งแต่ 15ตอนนี้85แล้ว
6-70 ปี
<chuckles>
โอ๊ยดูยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะคุณจิตติ
ครับ
<chuckles>
อืม
ค่ะตั้งแต่อยู่ในวงการนี้มา80กว่าปีเนี่ยคุณจิตติเคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้ไหมคะ
ไม่เคยครับในชีวิตนะยังไม่เคยเห็นมาอย่างนี้แล้วก็ครึ่ง
ที่เล่าให้เราฟัง อืม
แรงขนาดนี้แล้วก็ครึ่งยาวขนาดนี้ไม่เคยลงมาปรับผังไม่เคยเห็นนะครับ
อืม
บางทีก็ขึ้นมาสักระยะหนึ่งมันก็มีพักบ้างแล้วก็ถอยลงมาหน่อยแล้วก็ขยับต่อนะครับแต่เที่ยวนี้ไม่มีเลยนะพักเดี๋ยวเดียว นิดเดียวแล้วก็ขึ้นต่อมันเดียวลดลงมา300-400 200-300แล้วก็ขึ้นต่อเลยนะครับมัน แล้วขึ้นทีหนึ่งแรงๆพันกว่า2,000ไม่เคยเห็นสภาพนี้มา ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นนะครับ
อืมค่ะคุณจิตติอยู่วงการนี้มานานเนี่ยอยากจะอธิบายปรากฏการณ์นี้เนี่ยว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นคะทำไมคนตื่นทองขนาดนี้ซื้อเก็บซื้อเก็บอย่างเดียวไม่ขายออกมาเลย จนทำให้ทองเนี่ยขาดตลาดขนาดนี้เนี่ย
ครับ คือตอนนี้พูดถึงประชาชนนักลงทุนทั้งหลายนี่มองว่า
ผลิตกันไม่ทัน
เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมานะครับสงครามการค้าสงครามจริงๆ แล้วก็อเมริกาก็ชัตดาวน์อยู่ยังคุยกันไม่เรียบร้อย แต่การยูเครนรัสเซียรบกันมาตั้งนานแล้วยังยืดเยื้ออยู่นะครับแล้วตอนนี้ US ดอลลาร์ที่อเมริกามีนโยบายต่างๆทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกมาปั่นป่วน ธนาคารกลางหลายๆประเทศก็สำรองทองคำเพิ่มขึ้นแล้วก็ขายดอลลาร์นะครับ แล้วก็
อืม
ทำให้ทุกคนเก็บทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัย นะครับซึ่งอย่างนี้มันปกติแล้วก็เฟดนี่กำลังจะ วันที่ 17 ที่ผ่านมามันปรับลดดอกเบี้ยไป 0.25 แล้วก็คาดการณ์ปีนี้จะปรับลดดอกเบี้ยอีก2ครั้ง เพราะฉะนั้นอย่างก่อนที่ปรับลดดอกเบี้ยอีก2ครั้งราคาทองก็ขึ้นมาโอ้ขึ้นมาตั้งหลายพันนะครับ มันซึ่งไม่น่ามีเหตุการณ์ที่ปกตินะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ดอลลาร์มันกลายเป็นว่า US ดอลลาร์มันแข็งค่าด้วย ปกติถ้าทองขึ้นอย่างนี้ US ดอลลาร์มันต้องอ่อนค่าถึงถูกไง มันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันมองแล้วมันไม่ปกตินะครับ
อืมอืมค่ะการที่ราคาทองคำขึ้นมาอย่างที่คุณจิตติเล่าให้เราฟังเนี่ยบอกไม่เคยเห็นปรากฏการณ์อย่างนี้คือซื้อเข้าไม่ขายออกแล้วคือมันก็ไม่ได้ตรงกันข้ามกับค่าเงินดอลลาร์แล้วก็มีสงครามทั้งสู้รบสงครามทั้งการค้าอย่างเงี้ยแล้วราคาทองก็ทุบสถิติทำประวัติศาสตร์แพงที่สุดในประวัติศาสตร์เอาอย่างนี้แล้วกันจริงๆอันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้นักลงทุนไปติดดอยไหมคะเพราะในอดีตที่ผ่านมาเราก็เห็นเวลามันขึ้นแรงๆมันลงไปทีแล้วมันก็นอนราบมาเป็นเกือบ10ปีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันทำให้เขากำลังติดดอยไหมคะ
<laughs> แต่ว่าช่วงนี้คงไม่เหมือนกันช่วงนี้มันเหตุการณ์มันไม่เหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ผมถึง ช่วงต้นปีที่ทรัมป์ได้รับเลือกตั้งมา ตอนนั้นราคาทอง 2,000 กว่าเหรียญนะครับ ผมก็คาดการณ์ว่าปลายปีนี้คาดการณ์แค่
อืม
3,800 เหรียญนะครับ
อืม
หลายๆคนยังว่าผมว่า มันประสาทหรือเปล่ามันราคาทองจะพุ่งขนาดนี้เพราะก็ผมมองว่าทรัมป์นี่นโยบาย8ปีที่แล้วนโยบายเขา มันก็ผันผวนอยู่หลายร้อยเหรียญนะครับแต่เที่ยวนี้มันรวมทั้งสงครามการค้าเรื่องภาษีเรื่องอะไรต่างๆเลยทำให้มันแรงขึ้นมาแต่มันแรงกว่าที่คาดคิด กะว่า 3,800 ตอนนี้ไป 4,000 กว่าแล้วตอนนี้หลายสำนักต่างประเทศบอกว่า 4,900 เหรียญ นะ 4,900 เหรียญก็ถ้าเหตุการณ์อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผมว่าปีหน้าน่าจะเห็นนะครับ
อืม อืม
มันจะไม่เวอร์เกินไปละแต่นี่อย่าง ขึ้นมาภายในปีนี้ก็ขึ้นมาตอนนี้ โอ้โห 4,300 กว่าเหรียญ ขณะวันเดียววันนี้ขึ้นมาตั้ง100กว่าเหรียญแล้วไม่มีใครเชื่อว่ามันจะขึ้นแรงขนาดนี้ มอง
อืม
ขาขึ้นนะครับแต่ว่าขาขึ้นเร็วกว่าที่คาดคิดไว้ตั้งเยอะนะครับ
อืมอืมค่ะคุณจิตติคะเรียนถามนิดนะคะว่าราคาทองคำเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยวิ่งมาเนี่ย60กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเราเปรียบเทียบจากไอ้ต้นทุนจริงๆของเขาอะหน้าเหมืองที่ขุดออกมาเนี่ยตอนนี้คือเขาขึ้นมาต่างกับหน้าเหมืองเนี่ยขนาดไหนคะ
เออมันก็หน้าเหมืองคือจริงๆหน้าเหมืองสมัยก่อนเนี่ยก็คำนวณอยู่ที่ อย่างมากแล้วไม่น่าจะ2,000น่าจะ2,000กว่าเหรียญนะครับ นะ
อืม
ไม่น่าจะสูงขนาดนี้แต่ทีนี้มันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาอย่างนี้คงให้ demand supply มันไม่เพียงพอมันต้องการเยอะ เวลานี้ที่ ธนาคารกลางที่ซื้อไปพวกแบงก์ชาติซื้อไปเข้ามาเก็บเข้าคลังคือไม่ขายออกมา ไม่เหมือนกับพวกกองทุนซื้อ
อืม
เวลามีกำไรเยอะๆเขาจะทำกำไรอาจจะเทขายออกมาแต่พวกธนาคารกลางที่ซื้อเขาเก็บเข้าคลังเลยมัน ไม่ขายออกมาเนี่ยทำให้การหมุนเวียนทองคำมันไม่เพียงพอนะครับถึงจะบางทีต้องรอ
อืม อืมค่ะอ๋อปกติมันจะมีทองที่ผลิตใหม่กับทองที่เอามารีไซเคิลถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เอาออกมาเวียนอยู่ในตลาดแต่ตอนเนี้ยคือสถานการณ์ที่คุณจิตติบอกว่าคือคนซื้อเก็บอย่างเดียวคือเซ็นทรัลแบงก์เขาก็ซื้อเก็บแล้วตอนนี้คือรายย่อยก็เริ่มจะซื้อเก็บแล้ว
รายย่อยก็ซื้อแล้วออกมามันก็ไม่เยอะไง คำว่าแล้วว่าหลายๆประเทศอย่างเมืองไทยแวนนี้กลายเป็นว่าคนซื้อแล้วไม่ขาย
ค่ะ
ไม่เหมือนสมัยก่อนนี่ถ้าขึ้นมาเยอะๆเขาทุกคนทำกำไรแต่วันนี้ทุกคนมองว่าราคาทองระยะยาวของขึ้นต่อแล้ว ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยชนะเงินเฟ้อเขาก็เก็บไปเลย นะครับไม่ขายออกมานะครับ
อืม ค่ะอืม ค่ะคุณจิตติคะอย่างเขาก็มักจะไปเปรียบเทียบกับบิตคอยน์นะคะบิตคอยน์สินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยบิตคอยน์เนี่ยมันมีทั้งหมดแค่21ล้านเหรียญแล้วมันมีอยู่แค่เนี้ยแต่ทองคำเนี่ยมันก็ขุดมันก็ผลิตขึ้นมาได้เรื่อยๆพอมันขึ้นไปสูงๆแบบนี้เนี่ยมันน่ากลัวไหมคะกับการที่มันจะเกิดอาการแบบปรับฐานแรงคือยิ่งสูง แรงยิ่งสูงมากๆเนี่ยการปรับฐานลงมาเนี่ยมันก็จะยิ่งแรงมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหม
ผมว่าทองคำนี่ไม่ใช่ว่ามันผลิตออกมาได้เรื่อยๆนะครับ มันมีจำกัดเหมือนกันเมื่อสมัยก่อนแอฟริกาใต้มีทองคำเยอะเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวนี้กลายเป็นมาจีนเยอะกว่า
อืม
ไม่ใช่ว่ามันมีจำกัดไม่ใช่ว่าขุดขึ้นมาก็มีนะครับมันมีจำกัดเหมือนกัน
อืม
แต่ทีนี้ว่าบางที พวกกองทุนนี่บางทีถ้าพวกกองทุนมาลงทุนบางทีถึงเวลาเขาคิดว่าพอใจเขาอาจจะทำกำไรขายออกมาก็ได้นะครับ อย่าง FPDR นี่ปีนี้เขาก็ซื้อไปตั้ง100
อืม
กว่าตันเก็บไว้นะครับ
อืม
เวลานี้ในเมืองไทยเราเทียบปีนี้นำเข้าส่งออกนะครับนำเข้ามาถึงกรกฎามันก็180กว่าตันนะครับ
ค่ะ
ส่งออกไปแค่70กว่าตันยังเก็บอยู่ในเมืองไทยประชาชนที่เก็บอยู่ยังมีเป็นร้อยร้อยตันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมว่า
อืม
ราคาทองทุกคน มองว่าอนาคต ยังจะขึ้นต่อทุกคนเราเก็บไว้ไม่ขาย เลยทุกคนก็ happy กันหมดนะครับ
ค่ะ
ไม่เหมือนกับกองทุนถ้ากองทุนบางทีเขาก็เทขายออกมาทำกำไรได้นะครับ
แล้ว อืม อ๋อ ค่ะ คุณจิตติแล้วมันถูกต้องไหมคะกับการที่เราเก็บเข้าเก็บเก็บเก็บแล้วไม่มีการขายออกมาบ้างเนี่ยจริงๆแล้วในสถานการณ์ที่มันมีปัจจัยความผันผวนเยอะแล้วทองมันขึ้นขาเดียวแบบนี้แล้วเราไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าเอ๊ะ มันจะเกิด การปรับฐานเมื่อไหร่เนี่ยจริงๆมันถูกต้องไหมคะแบบนี้หรือว่าควรที่จะมีการทยอยขายมาบ้าง
คือมันกระแสมันก็แรงเหมือนกันนะคุณนวรัตน์ลองดูที่ต่างประเทศ หลายประเทศกันคาดกันว่าราคาทองจะเป็น100,000จะเป็นเท่าไหร่ทุกคนมาให้ข้อมูลมาอย่างนี้และคนที่มีเงินเหลือเยอะๆตอนนี้ไปฝากธนาคารดอกเบี้ยก็ได้น้อยนะครับ
อืม อืม
มันก็ ทองคำมันเก็บไว้ยังไงชนะเงินเฟ้อเฉลี่ย40 ปีที่ผ่านมา ทองคำนี่ปีหนึ่งประมาณครึ่งเฉลี่ยประมาณ 8% นะครับ
อืม
แต่เฉพาะปีที่แล้วขึ้นมา20กว่าเปอร์เซ็นต์ปีนี้60กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ยังไม่ครบปีนะครับเพราะฉะนั้นเก็บเป็นทองคำถ้าเงินเย็นยังเก็บไว้ ยังชนะเงินเฟ้อได้ถึงแม้ว่าไม่มีดอกเบี้ยยังไงที่ขึ้นมา ก็คุ้มกว่าดอกเบี้ยนะครับ
อืมโอเคถ้าเปรียบเทียบกับสินทรัพย์อื่นจริงๆตอนเนี้ยทองคำเนี่ยเราควรที่จะลงทุนประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ เพราะว่าหลายคนตอนนี้เปลี่ยนมาแบบลงทุนเกือบ100%เลยมันเสี่ยงไปไหมคะ
ผมว่า ในพอร์ตนี้ผมว่าอย่างน้อยต้องมีสัก 20% นะครับแต่ยัง
อา ค่ะ
ทองคำยังมองว่าเป็นสินทรัพย์ที่ มั่นคงแล้วก็ คล่องตัว มันต้องการใช้เงินเมื่อไหร่ขายได้ทันทีนะครับ
อืมอืมสภาพเขามีสภาพคล่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ